สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง พบกันอีกแล้วครับ วิถีเกษตรอีสานครับ มื้อนี้สิพามาเบิ่งเกษตรผสมผสานนะครับ บ่แม่นมาเบิ่งเขาปลูกกล้วยเด้อครับ เกษตรผสมผสานอีหลีครับนี่ มีกินมีใช้หมดทุกอย่างครับ ปลูกพริกครับนี่ กล้วยก็มีครับ ส่วนมากสิเน้นกล้วยครับ พี่น้อง เดี๋ยวสิพาพี่น้องเบิ่ง ปลูกเป็นแถวเป็นแนวครับ งามครับ เจ้าของเขาบ่อยู่ครับ ลักถ่ายอยู่ครับ พาพี่น้องมาเบิ่ง เบิ่งวิวสวยๆนะครับ เกษตรแบบงามๆ บ่มีหญ้าเลยครับ สิเป็นต้นกล้วยครับ แล้วก็สิเป็นชะอม ผักขาครับ ผักขาบ้านเฮานี่ครับ ปลูกสลับต้นกล้วยไป คุณพ่อกับคุณแม่ลาวเฮ็ดเกษตรงามนี่ครับ บ่ทันเห็นเจ้าของเขาอยู่ พาพี่น้องมาเบิ่งก่อนนี่ครับ เบิ่งกันครับ มีหยังแหน่ ผมสิพาไปเบิ่ง กล้วยหอมทองครับ เราสิปลูกกล้วยหอมทองครับ ถือว่าเป็นไร่นาสวนผสมก็เว้าได้ครับ มันก็ถูกต้องครับผม นี่ครับ จะเป็นไฮ่นาครับฝั่งนี้ เป็นไฮ่นา จะเป็นสระครับ ตรงนี้ จะมีสระน้ำครับ ตะไคร้ครับ โอ้ งามครับ ตะไคร้ โอ้ คุณพ่อคุณแม่ลาวเฮ็ด ปลูกของได้งามอีหลีครับผม คนซ่อนเพิ่นครับ เบิ่งสระเพิ่นเลี้ยงปลาครับ ไปปลานิล ตะไคร่งามครับ อ่อนซ่อนอ่อนซ่อน ฝั่งนี้จะเป็นป่ากล้วยนะครับ ดิน ส่วนนี้ก็เป็น ดินที่ขุดขึ้นมาจากสานะครับ มาถมไว้อีกฝั่งหนึ่ง คือเฮ็ดเป็นโคกครับหม่องนี้ คือเราสิปลูกกล้วยครับกล้วยหอมทองอย่างเดียวเลยครับ กับผักขานะครับ เดี๋ยวคุณพ่อ เราปลูกได้งามอีหลีครับ เป็นแต่กล้วยหอมทองนะครับ สงสัยปลูกบ่โดนแล้วครับกล้วยหอมทอง ต้องถามเจ้าของเขาครับ เดี๋ยวพาเบิ่งบรรยากาศก่อนครับ โอ้ งามงามงามครับ ปลูกสลับผักขาไปเลยครับร่องหนึ่งครับ ใบหยังครับเหลืองๆครับ เดี๋ยวไปเบิ่งใกล้ๆครับ โอ้บักทั่วครับนี่ บักทั่วมัน เป็นโรคครับ มีแต่คนว่าปลูกบักถั่วปลูกบ่ได้ครับ มันเป็นโรคครับปีนี้ปลูกยากอีหลีครับ อย่าไปสนใจมันครับ <laughs> พาไปเบิ่งครับนี่ บักพริกก็มีครับนี่เป็นแถวไปเลยครับ ข้างป่ากล้วยไป ตะไคร่ขอบสานะครับ ผักอีตูก็มีครับ มีกินมีใช้ตลอด โอ้ยอ่อนซ้อนกล้วยครับกล้วยงามอีหลี พริก แซมครับ แซมต้นกล้วย ผักปังก็มีครับผักปัง ผักปังก็มีกินนะครับ กินกับแกงบักหอยใส่แกงบักหอยครับ กล้วยหอมทองครับ หลายอีหลีครับ โอ้ โอ้ นี่ครับ เจ้าของฟาร์มครับ
ถ่ายรูปหมูลำตัว
คุณพ่อสงนี่ครับ เขาเป็นคนเฮ็ดเกษตรครับ
ถ่ายรูปหมูนำเนี่ย
หมูบ่ถ่ายครับ <laughs> ถ่ายแต่เกษตรแหละครับ
อันนี้ก็เกษตรก็ได้รูปหมู
นี่ครับ ปลาครับ หลายอีหลีครับนี่ พี่น้อง เบิ่งนะครับ ปลา ปลาจักตัวครับนี่ ปลาสอง โอ้ หลายอีหลีครับปลา เจ้าของเพิ่นบ่ทันว่างอยู่ครับ ไป พาเบิ่งต่อครับ ผักปัง ผักปัง ผักปังกับพริก นี่เบิดซุแนวครับ โอ้ ภาพบ่ค่อยชัดปานใดครับ สั่นจังหน่อยเด้อ นี่ครับคุณแม่ คุณแม่ปอน
เออ
โอ้ย อ่อนซ้อนเพิ่นปลูกกล้วยครับ พี่น้อง
เออ
เบิ่งเด้อครับ ไว้หลายไหมแม่ปลานี่
7,000 7,000 8,000 พุ้นล่ะ
โอ้ ปลาหยังครับ
ปลานิล ปลาตะเพียน มีสุปลา
เราบอกว่า 7-8 พันครับนี่ ปลานิล ปลาตะเพียน หลายครับนี่ เบิ่ง พี่น้องเบิ่งเด้อครับ ผู้ใดอยากเฮ็ดเกษตรนี่ คุณพ่อกับคุณแม่เราเฮ็ดแบบผสมผสานครับ มีกินมีใช้เบิดซุอย่างครับนี่ เหลือก็ขายครับ มีเบิดครับนี่ ผักปังผักหยังก็เก็บกินเก็บขายได้ครับ ผักอีตู่ครับนี่ ใบกะเพราก็มีครับนี่ เบิ่งพื้นที่ครับ จักไร่แม่
จักไร่ผู้นี่เลี้ยง
2 ไร่ได้เนาะ
งามอยู่ตัวละเนาะเนี่ย
มีทั้งปลา มีทั้ง เบิ่งครับ อยู่พุ่นเด้อครับนั่น กล้วย นี่เป็นกล้วยคือกันครับ เป็นแถวไป เป็นสาน้ำ มีครบครับ ผสมผสานอีหลี ครับ คลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละครับผม ขอบคุณครับที่รับชมครับ